ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องรถไถมือสองของร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านก็จัดทำคลิปรีวิวนะครับรถไถและก็อุปกรณ์ต่อพ่วงภายในร้านนะครับ เพื่อเป็นการอัปเดต ในวันเริ่มต้นเดือนใหม่ครับวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นะครับซึ่งร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่นะครับตั้งอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์หนองกี่นะครับตรงนี้ แล้วก็เยื้องๆกับเทศบาลอำเภอหนองกี่นะครับ ติดถนนใหญ่เส้น 24 โชคชัยเดชอุดมนะครับถนนสี่เลนครับแต่อยู่เส้นคู่ขนานนะครับผ่านไปผ่านมามองเห็นได้ชัดเจน ลูกค้าท่านใดสนใจไม่ว่าจะเป็นรถไถอุปกรณ์ต่อพ่วงลองแวะมาเยี่ยมชมนะครับ เลือกไปใช้งานนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตนำเสนอเริ่มต้นตั้งแต่คันที่ 1 ตรงนี้นะครับเป็น L 3408 ปี 52 นะครับเล่มทะเบียนปี 52คันนี้เก็บงานให้เรียบร้อย อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ไปดันผานหลังนะครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นไปดันผานหลัง นะครับตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 189,000 บาทครับ 189,000 บาทรถทุกคันที่ร้านจะส่งฟรีไม่เกิน 300 กิโลเมตรทุกคันเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่นำเสนอจะเป็น 2 ชิ้นเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนท่านใดที่จะเอาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ ผานอื่นๆ บุกเบิกขุดมันยกร่องหรือว่าตัดหญ้านะครับ ก็เพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพเก็บงานยางใหม่ๆสีเส้นครับ พร้อมลุยงานนะครับผม 189,000 บาทครับ L 3408นะครับ เก็บงานเรียบร้อยยางใหม่ๆสี่เส้นครับ 189,000 บาท ไปดันผานหลังส่งฟรีไม่เกิน 300 กิโลนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงตัวนี้เป็นหางตัดหญ้าใหม่นะครับ 25,900 บาทครับเมตร40นะครับของ KPD เกษตรยนต์โคราชครับ ขายดีครับ เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ L4508 ตัวนี้ปี 51คันนี้ติดจองแล้วครับ ขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดสระแก้วครับ เดินทางมา ชมรถถูกใจสั่งจองเอาไว้ครับ รอเลิกจะส่งนะครับผม ถัดมาเป็นไคโอตินะครับไคโอติ40 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 57 อุปกรณ์ 2 ชิ้นใบดันผานหลังสีเดิมทั้งคันเครื่องเกียร์ดี 239,000 บาทครับคันนี้ 239,000 บาท รถสภาพเดิมๆนะครับ รถตอนนี้ทางร้านของเคแทรกเตอร์นะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 35 รายการ นะครับ35 รายการติดจองไป 8 รายการ ก็จะเหลือให้คุณลูกค้าได้เลือกเอาไปใช้งานอยู่ 27 รายการนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงอีกใหม่เก่าอีกประมาณเป็นร้อยรายการนะครับ ลองแวะมาเยี่ยมชมนะครับ เลือกไปดู เอาไปใช้งานต่อมาคันถัดมาเป็น M 5000 SU เป็นรถปี 50 ครับคันนี้สภาพสวยเดิมๆครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรสีเดิมทั้งคันเครื่องเกียร์ดีครับตัวนี้ นะครับ ถ้าตามสภาพก็เปิดอยู่ที่ 279,000 บาทครับ 279,000 บาทนะครับ แถมส่งฟรีไม่เกิน 300 กิโลเมตร รถเดิมๆครับ สีเดิมทั้งคัน ถัดมาเป็น L4708 ครับเป็นรถปี 54 นะครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นใบดันผานหลังคันนี้ก็สภาพเดิมๆเช่นกันครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนสีเดิมนะครับยางหน้าใหม่นะครับอุปกรณ์ใบดันตราช้างแล้วก็ผานทวนตราช้างนะครับ2ชิ้นรถ 1,200 ชั่วโมงครับคันนี้ นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหา L47 นะครับตัวนี้เป็นคานโค้งครับก็จะได้เรื่องของ ใต้ท้องรถสูง นะครับเพราะว่าคานโค้งเนี่ยทำให้ท้อง ใต้ท้องรถโล่งนะครับข้ามคันนงคันนาสบายคันนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบครับถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นใบดันคานล่างก็จัดการให้ได้นะครับอยู่ที่ลูกค้านะครับถูกใจแบบไหนสั่งได้นะครับ ตัวนี้ L47 สภาพเดิมๆครับ สีเดิมทั้งคันนะครับเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะ ถัดมาเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็จะมีทั้งโรตารี่ใหม่และก็ผานขุดมันใหม่ผานขุดมันมือสอง นะครับก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับเยี่ยมชมไปใช้งาน ตัวนี้จะเป็น M5000 SU นะครับ M5000 คันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยรถปี 50 ยางใหม่ 4 เส้นครับผม ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ยางใหม่เปลี่ยนให้ 4 เส้นเลยนะครับ เช็ครั่วซึมไฟสีสันให้เรียบร้อยแล้วราคาอยู่ที่ 329,000 บาทครับคันนี้ 329,000 บาทนะครับM5000 SU ครับ ถัดมาเป็น M6040 M6040 คันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยยางใหม่4เส้นเช่นกัน นะครับคมใบดันใหม่นะครับเช็คระบบให้เรียบร้อยใบดันผานหลัง นะครับแถมคราด นะครับ เครื่องเกียร์ดีครับยางหน้าใหม่ นะครับสีสันเรียบร้อย นะครับ ทางหลังใหม่กระทะสวยครับ ใบดันผานหลังแถมคราดครับ 459,000 บาทครับคันนี้ 459,000 บาท ถัดมาก็จะเป็นโรตารี่ฟาร์มเทคครับตัวนี้ เหลือ3ตัวครับผม แวะมาเลือกชมไป ด้านในตรงนี้จะมีอยู่ 4-5 คัน นะครับ5คันคันที่1อยู่ตรงนี้ L45 อันนี้ลูกค้าจาก โคราชครับแก้งสนามนางขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมจองเอาไว้เราเลือกจัดส่งนะครับ ถัดมา L5018 L5018 ปี 59 เก็บงานเรียบร้อยนะครับใบดันผันหลัง 489,000 บาทครับคันนี้ 489,000 บาทนะครับ เก็บงานเช็คระบบให้เรียบร้อยครับ L5018 ตัวนี้ไม่ 1,800 ชั่วโมงครับ ถัดมาเป็น L3608 L36 ปี 54 เก็บงานเรียบร้อยเช่นกันใบดันผันหลัง 269,000 บาทครับ 269,000 บาท นะครับท่อซิ่งพร้อมเรียบร้อยครับ L36 มีเหลืออยู่1คัน L4508 DI คันนี้ ลูกค้าปักธงชัยโคราชครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจองไว้เราเลือกจัดส่งเช่นกันครับผมขอบคุณครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็น M5000 SU กำลังเก็บงานครับยังไม่เสร็จดี นะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่เสร็จราคาก็อยู่ประมาณ 300,000 บวกลบนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับให้คุณลูกค้ามาถูกใจก็ค่อย แจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ว่ารถยังไม่เสร็จนะครับกำลังเช็คระบบ นะครับเดี๋ยวแจ้งราคาเพิ่มเติมทีหลังนะครับคันนี้ ดูด้านในโรงซ่อมจะมี 3 คัน คันนี้เป็น New Holland TT 45 นะครับกำลังเริ่มเก็บงานครับคันนี้ลูกค้าบึงกาฬจองไว้ขอบคุณเป็นอย่างสูง ถัดมาเป็น L34 อันนี้ลูกค้าบรบือสารคามขอบคุณเป็นอย่างสูงครับรอคิวจะส่ง กำลังเก็บงานเรียบร้อย ยันมา 49ตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับกำลังเช็คระบบให้นะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 329,000 บาทครับ ปี 57 นะครับ34 DI ตรงนั้นนะครับก็รอเก็บสภาพนะครับเดี๋ยวค่อยแจ้งราคานะครับตอนนี้ยังฝากระโปรงก็ยังรื้อไว้แต่ว่า ก็ต้องให้คิวที่ลูกค้าจองก่อนนะครับเลยถอยออกมาก่อน ถัดมาเป็น DC 105X ปี 59 อันนี้ติดจองแล้วขอบพระคุณลูกค้าศรีสะเกษครับผม ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ มีให้เลือกอีกหลายคันอยู่เดี๋ยววนทางด้านขวานี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้จะเป็น L34 2 คันนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 159,000 บาทครับ2คันนี้ไปดันผันหลังนะครับตามสภาพก่อนนะครับถ้าเก็บงานก็ว่ากันไป L3408 ไปดันผันหลังครับ 159,000 บาทครับ 159,000 บาทอิสกี40แรง 289,000 บาทครับ 289,000 บาทอิสกี40 ปี 58 DC 70 รถเกี่ยว DC 70G ปี 56คันนี้ 429,000 บาทครับสภาพเดิมปากเลดนะครับแท็กสวยสองข้างแท็กใหม่ๆเลยครับ เครื่องเกียร์เดิมนะครับพร้อมเกี่ยวครับตัวนี้ 429,000 บาทปี 56 อิสกี40แรงปี 60 40แรงปี 60 299,000 บาทครับ 299,000 บาท นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับM 5000 SU ประกาศขายซากไปเลยครับตัวนี้ 99,000 บาทครับ 99,000 บาทเอาไปเลย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทีมงานรถขนส่งครับKS Tractor ของเรานะครับวันนี้คิวพี่เมกาว่างอยู่นะครับออกที่ หัวซุปเปอร์เซียไปนะครับ เทรลเลอร์10 ล้อ2คันติดจองทั้งคู่เลยขอบพระคุณลูกค้าทั้ง2ท่านนะครับตัวนี้ เทรลเลอร์10 ล้อล็อกแท่นเตี้ยแล้วก็สิงห์ไฮเทคนะครับ2เพลาทั้งคู่ติดจองทั้งคู่ขอบพระคุณอย่างสูง เทรลเลอร์พ่วงตัวนี้เหล็กรางหน้า4ขึ้น105ได้นะครับตัวใหญ่นะครับกว้าง2 เมตร 10นะครับ38,900 บาท นะครับ L34 คันนี้ก็เปิดที่ 169,000 บาทครับ 169,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ L34 ครับ ราคาอยู่ที่ 169,000 บาทเช่นกันนะครับ เครื่องอัดฟาง 249,000 บาทครับ 130 พัดสีทองล้อลายปี 62 ครับ M5000 SU ตัวนั้นเปิดไปเลยครับ 259,000 บาท M5000 SU 259,000 บาทนะครับ แล้วก็ 45 DI 239,000 บาทครับ 239,000 บาท 45 DI ปี 54 นะครับตัวนี้ อุปกรณ์ต่อพ่วงไม่ว่าจะเป็นผานบุกเบิกผานพรวนโรตารี่นะครับมีเยอะนะครับ พอได้เลือกนะครับลูกค้ามองดูเลยนะครับ ถูกใจตัวไหนมาเลือกชมราคาถูกๆครับ ผานพรวนผานบุกเบิก สุดท้ายท้ายสุดจะเป็น L45 DT ตัวนี้นะครับL45 ตัวนี้ขายถูกๆครับ 199,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 199,000 บาทปิดท้ายไปเลยนะครับ แล้วก็อีก 3 คันยังอยู่ที่อู่ นะครับ ทั้งหมดก็ 30 กว่าคันนะครับ ก็เหลือ 20 กว่าคันที่ให้เลือกได้สำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตรถในต้นเดือน สิงหาคมนะครับ อาจจะ ไปไวนิดนึงเพราะว่าบางคันนี่เราก็คือรีวิวไปแล้วหลายรอบนะครับ ก็ <laughs> เกรงใจคุณลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจเพิ่มเติมคันไหนก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0892832911 นะครับ 0892832911 หรือว่าจะทักไลน์มานะครับไลน์เป็นเบอร์โทรนี่แหละตามที่แจ้ง หรือว่าทักแชท นะครับMessenger นะครับของทางร้าน KS Tractor นะครับซึ่งชื่อเฟซก็จะใช้ชื่อว่าเฟซ KS อะไรนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ คันไหนอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาหรือว่าแชท มาไลน์มาได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ